ที่วงจรที่ สองขีดยี่สิบหก นะครับ วงจรนี้จะเป็นการแสดงคำนวณหาค่าต่างๆที่สำคัญของทรานซิสเตอร์ในอุดมคตินะครับ โดยที่ไม่ได้กำหนดอะไรมาให้เลยนะครับกำหนดมาเพียงแค่ วี บี อี แหล่งจ่ายนะครับ ศูนย์จุดแปด โวลต์ และ วี ซี อี สิบ โวลต์ นะครับ โดยต้องเข้าไปเปลี่ยนแปลงค่า ไอ เอส ของทรานซิสเตอร์นะครับ โดยไปที่ Property Edit นะครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดแปดหนึ่งศูนย์สี่ คูณกับ สิบ ยกกำลังลบ สิบห้า แอมป์นะครับ และเปลี่ยนค่าเบต้าเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ วี ที และ วี เอ ยังมีค่าคงเดิมนะครับ เพื่อจะที่เพื่อที่จะพิสูจน์หาค่าของ ไอ อี ไอ ซี และ ไอ บี นะครับ จากค่าสมการนะครับ โดยการหาค่า ไอ ซี นะครับ ไอ ซี จะมีค่าเท่ากับ ไอ เอส นะครับ คูณกับแหล่งจ่าย วี บี อี นะครับ หารกับ วี ที ซึ่งเมื่อแทนค่าลงไปจะได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปดหนึ่งศูนย์สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบห้า แอมป์นะครับ คูณกับ ศูนย์จุดแปด โวลต์ หารกับ ยี่สิบหก มิลลิโวลต์ นะครับ จะได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง มิลลิแอมป์นะครับ หลังจากนั้นก็มาหาค่า ไอ บี โดยใช้สมการที่ สองขีดสอง นะครับ โดยการเอาค่า ไอ ซี มาหารกับค่าเบต้านะครับ ก็จะได้เข้ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์แปด ไมโครแอมป์นะครับ หลังจากนั้นก็มาคำนวณหาค่าของ ไอ อี กันต่อนะครับ โดยใช้สมการที่ สองขีดสาม นะครับ โดยการเอา ไอ ซี และ ไอ บี ที่หาได้นะครับนำมาบวกกันจะได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าสอง มิลลิแอมป์บวกกับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์แปด ไมโครแอมป์นะครับ จะได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่งเก้า มิลลิแอมป์นะครับ จากนั้นก็มาคำนวณหาค่าอัตราการขยายกระแสของทรานซิสเตอร์นะครับ ที่เกิดจากกระแส ไอ ซี และกระแส ไอ อี นะครับ โดยการเอา ไอ ซี มาหารกับ ไอ อี นะครับ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าสอง มิลลิแอมป์หารกับ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่งเก้า มิลลิแอมป์จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าหก โวลต์นะครับ แล้วก็หาอัตราการขยายกระแสของทรานซิสเตอร์ที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างอัลฟากับเบต้า โดยใช้สมการที่ สองขีดห้า นะครับ โดยอัลฟาเท่ากับเบต้าหารเบต้าบวกหนึ่งนะครับ จะได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ หารกับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ คำตอบก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าเก้าหก ซึ่งจะเท่ากับ อัตราการขยายของกระแสที่เกิดจาก ไอ ซี และ ไอ อี นะครับ หลังจากนั้นก็เปิดโปรแกรม OrCAD PSpice นะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าค่าจะตรงกันไหมนะครับ ไปที่ New นะครับ ไปที่ Project แล้วก็ตั้งชื่อ Project นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Create a Blank Project ครับ จากวงจรนะครับจะใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์ คิว สอง เอ็น สอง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  ชนิด Eval ครับ แล้วก็ มี วี ดี ซี อีกเพียงแค่ สอง ตัวครับ แล้วก็มี ground อีก สาม ตัว นะครับ หลังจากนั้นก็มากำหนดค่า วี บี อี ในวงจรนะครับ ค่า วี บี อี ในวงจรนะครับ จะมีค่า เท่ากับ ศูนย์จุดแปด โวลต์นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น วี บี อี ก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าเป็น ศูนย์จุดแปด โวลต์ครับ ส่วน วี ซี ซี นะครับ จะมีค่าเท่ากับ สิบ โวลต์ครับ หลังจากนั้นเราก็ไปแก้ค่าของ ไอ เอส และค่าเบต้านะครับ ให้ตรงกับตามที่โจทย์กำหนดเอาไว้นะครับ โดยการคลิกขวาที่ทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ Edit PSpice Model นะครับ หลังจากนั้นก็เราสักครู่นะครับ เราสามารถแก้ค่า ไอ เอส ได้นะครับ โดยแก้จาก ตรงนี้นะครับ จากโจทย์ก็คือ หนึ่งจุด แปด นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ คูณกับ สิบ นะครับ โดยการคูณก็คือใช้ e นะครับ ลบ สิบห้า ครับผม แล้วก็แก้ค่าเบต้าเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มาแก้ตรงนี้อีกครั้ง เป็น หนึ่งจุด แปด หนึ่งศูนย์สี่ e ลบ สิบห้า หลังจากนั้นก็กด ตกลงครับ แล้วก็เซฟ ไลบรารีเอาไว้ครับ หลังจากนั้นก็ กด play ดูได้เลยครับว่ากระแสที่ได้จะตรงกันไหมครับ ก่อนอื่นเลยต้องใส่กระแสของ ไอ ซี เข้าไปก่อนนะครับ กระแส ไอ ซี เป็น สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าสอง มิลลิแอมป์นะครับ โดยการไปที่ ไอ ดี ซี ครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟ กระแสนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ไอ ดี ซี เป็น ไอ ซี นะครับ ตรงนี้เป็นชื่อเป็น ไอ ดี ซี นะครับ ไอ ดี ซี จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบเอ็ด จุดเจ็ดห้าสอง มิลลิแอมป์นะครับ และตรงนี้จะมีค่าของ ไอ บี ครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็น ไอ บี ไอ บี จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหกเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์แปด ไมโครแอมป์ครับ หลังจากนั้นก็ตกลงแล้วไปที่ PSpice นะครับ New Simulate นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อของ Simulate นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ไปตั้งที่เป็น Bias Point นะครับ แล้วก็กดตกลง แล้วก็กด Play ครับ เพื่อดูค่าที่ได้ครับ ว่าจะได้ตรงกันไหมครับ จากที่วงจรบอกให้มาว่า ไอ ซี จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าสอง นะครับ อันนี้ค่า ไอ ซี มีค่าเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งถือว่าตรงครับ แล้วก็ค่าของ ไอ บี นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์แปด ไมโครแอมป์ครับ ค่าที่ได้ก็ออกมาตรงกันครับ แล้วก็ค่าของ ไอ อี นะครับ จะได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่งเก้า มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งค่าที่ได้ก็ออกมาตรงครับ ได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง มิลลิแอมป์นะครับ